เดี๋ยวก่อนทำไม่เป็นน่ะทำยังไงล่ะ คุณติ๊กกี้ ยังอยู่ไหมอ่ะ งง มีคนดูอยู่อยู่หนึ่งคน ใช่ ถ้าถ้าเป็นคนคุณติ๊กกี้ คุณติ๊กกี้ เข้ายังไงอ่ะ ตุ๊กทำไม่เป็นน่ะ น้องตะวัน สวัสดีจ้า น้องตะวัน น้องตะวันบอกว่าพี่สาวจ๋า ทำไมไม่รับสายอ้าวพี่ พี่กำลังไลฟ์สดอยู่จ้า มีอย่างไหม มีอย่างไหม เดี๋ยวพี่โทรหา เดี๋ยวพี่โทรหา คุณติ๊กกี้บอกว่าก๊อปลิงก์ที่เปิดก๊อปลิงก์ที่เปิดค่ะ แล้วใส่คอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวนะน้องตะวันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฮัททำอันนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน ลิงก์ที่ go live together together เอาลิงลิงก์มันมันอยู่ในนี่เด๋เอามันต้องเป็นอันนี้แน่เลย มันต้องเป็นอันนี้แหละ อ่ะ อันนี้ไหม เอาอีก เอาอีกเครื่องไปหลังบ้านก๊อปมาค่ะ อ่ะมันมันมันขึ้นแล้ว มันมันขึ้นแล้วคุณติ๊กกี้ เออน้องตะวันบอกว่าเอาไว้ค่อยโทรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่โทร เดี๋ยวพี่โทร ใช่ไหมเอาอันนี้ไหมคุณคุณติ๊กกี้ น้องตะวันบอกว่า โอ๊ยใจจะขาดมันขึ้นไม่เป็นจริงๆ น้องตะวันบอกว่ามันต้องตั้งก่อน ที่จะขึ้นไลฟ์นะคะ ได้กดไลค์ร่วมกันหรือเปล่า คุณติ๊กกี้บอกว่าไม่ใช่ค่ะ เอ่อ คุณติ๊กกี้บอกว่ากดแล้วไปช่องน้องตะวันค่ะ น้องตะวันบอกว่าพี่ติ๊กกี้จะขึ้นด้วยเหรอคะ ใช่ แต่พี่ทำไม่เป็นแล้วอ่ะ มันคือขึ้นด้วยกันกับน้องตะวันนานแล้ว มันลืมแล้ว ตอนนี้มัน มันทำไม่เป็นแล้วน้องตะวัน คุณติ๊กกี้บอกว่างั้นมาช่องติ๊กกี้ ติ๊กกี้จะแชร์ให้ค่ะ เออ โอเค งั้นตุ๊กลงไลฟ์สดใช่ไหม ลงใช่ไหม งั้นกดงั้นกดลงเนาะกดบัน